เอาแล้วขึ้นมาแล้วบาดนี้เนาะ โอ้ ว่าเจ้าว่าแม่นความพ่อแก้วเว้าบ่จักอันนี้ฮะเจ้าเว้าเมื่อวานนี้เมียก็พ่อแก้ว พายุสิเข้าบ่เจ้าเว้า
อยู่เข้า
จะเบิ่งข่าวบ่
เลย
โอ้ ฮะ
อยู่เข้าหมดหมดลูกนี่ก็หนาวเลย
เอ
ตอนนี้ว่าหนาวเนี่ยคือว่าสิหนาว
อ วิทย์อันพ้นปานนี้แหละสิหนาวเลยบาดนี้ พ้นจักมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อ
เลย
โอ้
น้ำ
ยังกุยทองอ่ะ เอากล้องไว้ขึ้นมาน่ะ
จับกล้อง
เป็นยูทูบเบอร์หรอพ่อ
โดย เพิ่นฝากเพิ่นฝากกล้องน้ำเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นฝากกล้องน้ำ
อ๋อตุยทองเป็นยูทูบเบอร์เหรอพี่น้องนี่ อ๋อตกกล้องดีกว่าของข่อยตัวนี้
โดย
ฮะ ถ่ายแล้วแน่ บ่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ยังถ้วยทองเราเป็นยูทูบเบอร์อะไร ยูทูบเบอร์ถ้วยทองที่นี่
โดยโดยโดย
ถ้วยทองเป็นยูทูบเลย
เนาะโอ้ทางสองพ่อลูกเพิ่น จักลมหยังกันพี่น้องเอ้ยเนาะ เออเบิ่งเบิ่ง ขออันลมนำหน่อยกว่าลมหยังกันเด้เนาะสบายดีเด้อ
โดย สบายดี
อ่าโดยสบายดีเป็นเป็นเครื่องไฟฟ้า
เออ อืม ยังน้องตลาดกินนี่คือว่าได้เงินหยังกินนี่ มาแบ่งกันหน่อยกว่า
เงินค่าไฟ
เงินค่าไฟ โอ
เรื่องไฟ้ฟ้า
เป็นคอดึงไฟนำเด้
โอ้ดึงไฟน้องไม้ใช่บ่
โดย
อืม ได้เท่าไรอะนะ
เป็นสี่พัน
คนละสี่พัน
โดย
โอ
ยัง้ ยังเจ้าอีก
แบ่งข่อยหนึ่งว่า แบ่งหนึ่งว่าจากพันหนึ่งเนาะ
เขาในชาวพันธุ์ชื่อ
ฮะ
ชื่อกาแฟกิน
อืม อ๋อ มาจากไหน
ขอลุงนะไม่ขอพูดนะ
เฮ้ เออ
แค่เข้าเลย
สบายดีเด้อ มาทางใด
อ่า
แค่เข้า
โอ้แกเข้า
ขอพอลุงสิบชาวพันธุ์ชื่อกาแฟกิน
อืม
ได้ได้ได้ เป็นเป็นเครื่องก่อน
ขอนะ
เป็นบุมีชาวเอาสิบเก้าเนาะ
มันตกใจเลยเนาะ
อืม สามสิบได้บ่
แล้วแต่
แล้วแต่บ่
ขอเช้าสามสิบก็ดี
เออสิบห้าได้บ่
อันนี้ อย่างอย่างมีมีมีสิบกี่อยู่
<laughs>
ไปกระเป๋าใหญ่สิ
แค่เขา เขาแค่เขาเลย
อืม
สิบกี่เรียน
เด้ฮะให้เบิดเลยให้เบิดเลยฮะ
โอ้โหยอกลุงเยอะ
อ่า
พ่อแก้วใจดีให้เบิดเลยฮะ
โอ้ยอกลุงชื่ออะไรเห็นบ่น่ะ
เอา เอา
โอ้ยอกลุงชื่ออะไร
โดย โดย
เอา
เอาแม่เอาแม่เอาบ่บ่เอาเลยคอยเอาได้เนี่ยมามา
โอ้ยอกลุงชื่ออะไร
พอได้ชื่อเหล่าเนาะแม่นแหละ
โอ้ยอกลุงชื่ออะไร
เอาเอาสิพันซะขาดหยอก
เออ
อืม
เอาน้ำใจน้ำใจให้
เอาไหม
ขอบใจสิ
ซื้อกาแฟซื้อกาแฟ
ขอบใจสิเด้อ
อ่า
เออ
ขอบใจ
อืม
ขอบใจอะไร ให้ได้ให้ได้คนนี้อีก
เอ
อืม
แล้วไปลุย
อสาธุถึงเลขบ่แมลงหกตัวได้
อืม
แมลงเลขหกตัวถึงบ่แมลงเนี่ย
เลขของยังมือแรงฮะเลขของยัง
พอพูดได้
บอกเราแล้วนั่นได้ก็บอกแล้วนะ
โอ้โหโย
บอกแล้วนะ
เขาชื่อแล้วเนาะ
เรื่องถามบอกรถ
เปิดปากเก่งกับปลาขาวเลย
เออ
แน่
ปลาขาวบ่
ปลาขาวปลาขาว
เออไปลงไปสบายไปลง
มองมา
เออ อืม
ใช้ขาดยืมศาสตร์
เคยโบยอกกันสิไร
ขาดยืมศาสตร์ยืมหยังบ่ได้บ่
อืม เออน้องจ้อยก็ได้บ่กินนี่ฮะสบายดีเด้อน้องจ้อย
โดย
น้องจ้อยก็ได้บ่
เออป้าโธ่น้องจ้อยก็ได้บ่
ได้ในใช้
เอ
ได้ได้ใช่
อขี้ตัวอีกเว้ยบัดทีเพิ่นละขี้ตัวอีกได้ยันแต่หมูกินนำ
อ่านี่ พอแล้วนี่
โอ้ใช้มาคอดีกว่า
ลอง ลองดูบ่นี่เสียบ
เสียบบ่
น้องจ้อยแบ่งกันได้ไหม
นะ เอาเว้นให้บ่เวียง
ฮะ
อ่าพอดีหันน็อตพอดีงามเลย เบาๆกระเป๋าจนเพลหันน็อต
ให้ให้เบาเวียง
โดย
ข่อยได้สับบ่ให้บ่นะ ให้แต่เบาเวียง โอ้ยเสียใจน้อยใจแล้วบัดนี้เนาะ
เอาเอาคนไปให้เขาบัน มีจวดเลยตึง
ใช่เนี่ยยันน็อตใช่ได้หรือบ่
อืม
เขาที่ถั่วหยัดเองมัน
เพิ่นจะขึ้นขึ้นเอาขึ้นเทิงแล้วบัดนี้เนาะ
มีคนนะฮักมีคนนะ
เบิ่งพี่น้องเอ้ย
ผมยันมีคนฮักนี่ยันเตมีคน
ฮะ เออเตะเอาแล้วนะน้องจ้อยยังบ่มักใส่เกิบฮะ
โอ้ย
เตนี่นี่
มีดมันเข่าก็มีธรรมดานะมี
อืม
เต้หักเอาโคตรยักษ์นั่นถือบ่กี้เนี่ย
คัตเตอร์เนาะ คัตเตอร์ซ้ำ
เออ
ลองดูน้องจ้อย โคตรบ่ตีนเจ้าตี้โคตรฮะ
อ่าจวบเลย
เออขออนุญาตได้เปลี่ยนอัน ใหม่อยู่
นิ้วไม่เนาะอย่า
เออ
ชื่อตีไก่มาต่อ
อืม จะขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงได้เห็นอะไรวะ
น้ำลงหลา
เออ
เล่าเล่า
เขาเขาบ่กล้าขึ้นนี่แหละปัญหามัน เป็นงง อ่าเห็นน้องภาษาออกไปลงคลิปมาเข้ามาอีกบัดนี้พี่น้องเนาะ
อยู่ไหน กินบ่ ผัดไทยกินสบายไอ้
ฮะ ฮะ
บ่ ไป ไป ไปข้าวไหม นอตนอต ไอ้มดก็มีอยู่เพิ่งอ่ะฮะ นี่มันแห้งหมด
น็อตน็อตเงี้ยในในตรงนึงครับ
เออยอดตัวนี้ขึ้นให้เข้าก่อน
ใช้ขึ้นได้บัดนี้
ปีนเลยล่ะ
เออปีนขึ้นเช้านี้เลย อืม
มาด้วยด้วย
เปลี่ยนเปลี่ยนก่อนตอนนั้นน่ะ
อ้าว
นักโคตรแต่ว่าตัวนี้ยิงเนี่ย
น็อต น็อตน็อต น็อต แรงเกิน
เออ ปีนขึ้นนั่นนี่เลย เออ ใครสิกล้าขึ้น ให้ยากกว่าเมื่อก่อน
ปีนยากไหม
ฮะ
สบายสบายหนึ่ง
สบายบ่อ๋อ
ควายจะเติมหนึ่ง
สบายติ สบายสบาย อืม อืมลองเนาะเบิ่งเบิ่ง ฮึบ อึบอ๋อโถ่ ขึ้น คืนนี้เทิงบ่พี่น้องเบิ่งอึ๊บอ๋อ
ขึ้นมาเทิงพี่นะบ่ โอ้ยเห็นอยู่ว่าผู้ยืนอยู่ผู้เห็นน่ะ
บ่เห็นซ้ำพี่น้องเอ้ยถ่ายอยู่สูงพี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่สูง <laughs> โอ้ อืม โอ้โหแก้วขึ้นมายังอ่ะนี่ ฮะ
มาเหยียบน้ำแทง
มาเหยียบน้ำแทง ไกลๆแบบนี้ซะพี่น้องเนาะ อืม เอาแล้วขึ้นมาแล้วบาดนี้เนาะ โอ้ เจ้าว่าแม่นความพ่อแก้วเว้าบ่จักอันนี้ฮะเจ้าเว้าเมื่อวานนี้เมียก็พ่อแก้ว พายุสิเข้าบ่เจ้าเว้า
อยู่เข้า
จะเบิ่งข่าวบ่
เลย
โอ้ ฮะ
อยู่เข้าหมดหมดลูกนี่ก็หนาวเลย
เอ
เพิ่นว่าว่าหนาวเนี่ยเพิ่นว่าสิหนาว
อ วิทย์อัน พ้นปานนี้แหละสิหนาวเลยบาดนี้ พ้นจักมื้อ
สามมื้อ
สามมื้อ
เลย
โอ้
น้ำบ่แห้งดอกพอดีครึ่งพัง
เบิ่งในข่าวหาใดเพิ่นว่าวันมื้อได้แน่มันสิตกนี่
เลย การเริ่มแต่มื้อนี้ละ
เริ่มมื้อนี้
สามวัน
โอ้เสร็จโลดบาทนี่
น้ำพอดีครึ่งพัง
น้ำเครื่องพังเครื่องพังยัง
เลย พัง หนอง
ว้าบ่แห้งบ่ได้ได้หะเนาะ เออคันสิบตกเช้าตกก็ให้มุงแล้วก่อนกว่าเนาะ
พอดีพอดีลองว่ามันสิหัวแล้วมันบ่หัวเนาะ
เออ
หัวบ่เจ้า
หึ
หัวบ่
หัว
บอกบอกเขาเลยเด้อเห็นบ่นอนเขานอนนอนบ่แก้วเห็นหัวรอดเราอยู่เต้นเด้อก่อน
เออ <laughs> เออพอได้อัน
ป๊าดเขาไปใช้น่ะ
ฮะ
สิดุงสิดุงกัน
อ๋อโธ่ชาวบ้านเนาะ
ตาตาจึงนำหลังเนาะพอดีปิ้งเนาะ
เออเพิ่นไปยังกันนะพ่อแก้ว
ตึกสิดุงนะ
ตึกสะดุ้งโอ
พอดีแล้วช่วงหลัดหลัดอาปานเพิ่นมาปิ้ง
้ เออ ตัดเอาละล่านี่บ่
หลัดเอาล่าเด้อ
อ๋อเพิ่นสิให้บ่
ขอปิ้งได้เป็นตัวเด้อ
ค่าผ่านเดินดินเจ้าเนาะ
อาผ่านเดิน
เออ <laughs> เอาไปบัดนี้เจ้าเจ้าไปผ่านหน้าเฮือนเขาเขาสิเก็บน้ำเจ้าอีกแล้ว <laughs> เออ อ๋อพายุสิมาดีแล้วนี่พี่น้องนี่
เลย
มงผมเป็นโงนอยู่เนาะ อ่าจังไดก็ให้แล้วก่อนเด้อ หกเจ็ดโมงยังตกซะเนาะ
เลย
หกเจ็ดโมงแรงยังตกซะพี่น้องเอ้ยคันว่าสิ
ช่วงนี้บ่ให้มีลมอีกเนาะ
แม่น นี่เพิ่นมุงได้พี่น้องให้แล้วก่อนพี่น้องเอ้ย อืม แล้วแล้วตัวนี้นี่พักก่อนบ่นี่พักเที่ยงบ่บัดนี้
เริ่มเริ่มพักแล้ว เริ่มจะพักแล้วจักโมงแล้ว
เอ่อ
สิบสองโมงพัก
อันนี้บ่ สิฮอดแล้ว
บ่ายโมง
สิฮอดแล้ว แล้วก็พักเที่ยงให้พี่น้องเนาะ อืม
โน่นโน่นเนาะ
หึ
คนเขาสิดุดลงเลย
จะสิดุดตัวนี้ลง
เนาะ
ดุดดุดลงเห็นยัง
ผม
ผมตัวนี้ผมทางหน้านี่ โอ้ ใช่ว่าสิให้ข่อยฮะ
ผมผมว่าให้เจ้า
เออ
หมดกลางเต็นท์เนี่ย
<laughs> มันกลางเต็น
เนาะ
กลางเต็นเห็นยัง
แล้วสมมติว่ามีเวียกมีงานเนาะ
เออไปเห็ด
ก็ อันนี้ทีนี้จงไว้โพนนี่ว่าเห็นว่ากระไดขึ้นมาว่า
เออแบบนี้แล้วมันจะคักแบบ ผู้สาวกับผู้งามๆเนี่ยก็นั่งลุ้มแบบพอได้แง่งเด้ผู้บ่าวก็ พวกผู้ชายผู้บ่าวก็นั่งอยู่เทิง
นี่นี่นี่เทพื้นเราจ้อยวะ
เทพื้นนี่
เทพื้นเลยเห็นว่ากระไดบ่วางเนี่ย
อ๋อเงิน
โหคันได
เออ
โหคันไดเลื่อน
โอ้ว่ากระไดขึ้นมา
หัวหน้าหัวหน้าจ้อยเว้าเลย
อีกได้ โหคันไดเลื่อน
มันก็ได้เลื่อนนี่
ว่าเลื่อนเลย
ป้า แบบมัน เฮ็ดแต่เฮือนน้องหลาหาเฮือนเจ้าเลยแบบบ่ต้องย่างเนาะโอ้แล้วก็เฮือน น้องอันจ้อยหาเฮือนน้องไม้เฮือนน้องไม้หาเฮือนน้องถ้วยเฮ็ดนั่นนั่นบ่ อ๋อโธ่เฮียจ้อยแล้วบัดนี้เนาะ เออ
เพิ่นบ่เคยกินจักเป็นแนวพอก็ได้เลื่อนยังบ่เคยจักเทื่อ
เออบ่เคยเห็นชาวเว้าไปเลยเนาะ
ไปเลยไปว่าสวรรค์ก็หากินมื้อมื้อไหนยังบ่บ่เข้าหรอกในเมืองซ้ำ
เอ
มื้อเดียวแหละ
อ
เปิดงานตลาด เซเว่นอยู่กลางป่า
โดย
เรือนเสาดวงนู่นแล้วแหละรวมฮอดสวรรค์ก็ได้
อืม อืม
วัดพระธาตุที่ห้างก็ถามว่าเห็นเนี่ยไม่จะเทื่อแล้วก็มาแต่เดียวนี่แหละวะ
เออ <laughs> เพิ่งจ้อยหาได้
ไม่แต่เดียวว่ะ
เออ จ้อยบุญนี่พาเพิ่นไปอีกนี่เนาะ
เลย
พาไปลิ้น
เขาบ่มีเงิน
ฮะ
เอาเอาน้ำ
อ๋อบ่มีเงินหากเอาเมื่อกี้นี่สี่ห้าพันบาทเนี่ยบ่มีเงินคอยละสิเอาน้ำเจ้าบาทนี่
เอาน้ำไปใช้ มาเอารถจักรมาซ่อนเพิ่นเด้อ
ฮะ
เอารถจักรมาซ่อนน้องจ้อยเด้อ
โห ได้
จะปลารถน้องสาวเจ้า
รถอันนะคอยแล้วรถสลิงหั่นแหละ
ว่าจะปลารถ
เมาไปกันเบิดเลย
จะปลาน้องสาวเจ้า
นะ
ตอนปลาจะปลารถน้องสาวเจ้าบ่น้องจ้อย
อ่า โอ้ขี่ไปนำกันเบิดเอาแล้วสลิงข่อยขี่ได้หลายคนอยู่
สเล่งบ่
อ่า
เออ
สลิงพ่อข่อยมีอยู่
เนาะสิสเล่งไปเนาะ
อืมแม่นเจ้าก็เอารถไถไปเจ้าก็
ให้บอกแก้วไปนำ
อ่า
โอ้ยรถไถไปบ่ฮอดดอก
<laughs> สลิงนี่ยังฮอดอยู่แล้วสลิงเนาะ
ข้างทาง ฮอดแล้ว
คันบ่เพเนาะ ตำรวจบ่จับได้คันรถไถนี่ตำรวจจับได้รถไถนี่ เออ อ่ะน้องเอ้ยพวก อ่า พายุถล่มบ้านน้องชายหล่าพี่น้องเนาะคลิปนี้
เอาฝนสิตกได้นี่เนาะ
อ้าวก็พ้นสิตกหาแล้ว อืมเจ้าว่าอิหยังซะนี่เบิ่งแน่นี่มันเป็นโง่นเป็นโง่นมาอยู่นั่นข้อยสิมาฮอดเฮือนอยู่บ่เลย อืม แล้วอัน หลังคาน้องหล่านี่ต่อเลยบ่นี่พ่อแก้วต่อน้องจ้อยเลย
น้องจ้อย
โอ้
อันนี้ก็โกเลย
อืม
มุงแล้วกบใหม่ต่อเลย
อืมอืมอืม
โกมาแล้วต่อแล้ว
ใช้เอ็นเพิ่นว่าเสียบ่ดินขาวยังบ่เอามาอยู่บ่ยังบ่มาบ่
บ่มาเพิ่นว่างเนาะ
มื้อใดเพิ่นสิมา
บ่ฮู้แล้วเพิ่นว่ามื้อนี้ ยันต้นค่ำอยู่จัก
อ๋อ
เพิ่นเคยดุดกลางคืน
อ๋อ
มัน
ก็บ่ได้ถ่ายคลิปแล้วเนาะได้มีแต่น้องหลาได้สิถ่ายคลิปเนาะ
บริถ่ายดอกน้องหลาครับ
ฮะ
ทีนี้มันดุดคืนนอนแล้ว มีแต่ให้น้องจ้อยมาถ่าย
อืม น้องจ้อยถ่ายข่อยเด้อ เออพอ ที่แรกว่าเพิ่นนั่นก้อยเอาเทคานแล้วแหละเพิ่นสิมาเอาข้าวให้เนาะแต่ยังบ่มาน้องจ้อย
มันนั่นแหละ
คนเอง นี่ยืนรถตุซิดนี่ อ้าวคนใส่บะรถแล้วรถเนาะ
ขับเองวะ ขับขับเองอยู่วะ
เออครับเองรถ
มันว่า
เออมื้อนี้บ่ฮ้อน
จากจากกระโปรงทางหน้าจากกระโปรงทางหลังเลยสิไปก่อน
ยันแต่ตาหมุนไปเลยแล้ว
พร้อมบ่
โอ้มันจะสังกะสีขึ้นนะไปไปเบิ่งเพิ่นแล้วก็มันพี่น้องเอ้ย อึ๊บ อ่าโถ่โอ้ เอาดีๆได้มันล้มเลยได้นี่ฮะ เออพายุก็สิมาพอพายุเนาะ ลองบาดมือ โอ้ตำกันตำกัน เช็ดแขวดิ
อ่าแน่แน่แน่
เออ ใจใจ อ่า ยืดดูฮะยืดยืดเบิ่งเขาเห็ดเปียก เออป้อนในแบบนั้นแหละป้อนเขาป้อนนี่
บอกเขาอะไร
นี่นี่บอกออกมาดิ
ใช่
เอา
ใช่ ยัง
ถ่ายถ่าย
อ๋อ
เออนั่นแล้วดีได้ทุกได้ ก็เป็นห่วงโทรศัพท์ก่อนใคร
เฮ็ดยังจ้อยเฮ็ดยัง เฮ็ดยัง
ยังเนาะ
เอาให้ข่อยบ่
อยากได้มุมสูงเมื่อวาน ถ่ายแล้ว เอออยากได้มุมสูง
เออ
แน่
มา
ยังเคยทองอ่ะ เอากล้องไว้ขึ้นมาน่ะ
จับกล้อง
เป็นยูทูบเบอร์แล้วบ่
โดย เพิ่นฝากเพิ่นฝากกล้องน้ำเพิ่นว่า
ฮะ
เพิ่นฝากกล้องน้ำ
อ๋อถือทองเป็นยูทูบเบอร์แล้วพี่น้องนี่ อ๋อตบกล้องดีกว่าของข่อยตัวนี้
โดย
ฮะ ถ่ายแล้วแน่ บ่
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ยังถ้วยทองเราเป็นยูทูบเบอร์ล่ะ ยูทูบเบอร์ถ้วยทองที่นี่
โดยโดยโดย
ถ้วยทองเป็นยูทูบเลย
ก็หายแล้วป่ะ
เอออันนึงจ้ะเดี๋ยววันนี้ส่วนน้องดาว เป็นยูทูบแล้วพี่น้องยังอาจจะเป็นยิ่งหน่อยก็
ไปยิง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 ดาวยิง
อาจจะทำเป็นยูทูบซะ
ถ้าเราเป็นตากล้อง
เออเป็นยูทูบเบอร์ซะ
ลองเครื่องง่ายแล้ว
สตาร์ทสตาร์ทเครื่องไง
อีกแล้ว อันแฮนแฮนแฮน
คนสายลง
เนาะ สาย หลังน้อยเนาะจากญาติกันยิงหลังใหญ่มึงดูฮะ มันยางเวิร์นหมดแล้ว ทำไมมันไม่ถูก
ใส่บ่ถึกถึกแล้ววะ เฮ็ดชงโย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 ใจเย็นใจเย็นน้องดาว
ปอตัวนี้คือถูกกันเลยนะ
เอาได้งานออกเขาสิ มองใหม่
ปิ้นขึ้นเนาะหงายขึ้น
เคเคเค
ต่อ อะไร คือว่าต่อ
ปิดแล้วทีปิดเลย
ยังยังยังเอาลงเลยได้ไม่ได้ปิดได้ เออ
เบิ่งบรรยากาศอยู่เทิงนี้เนาะ มาน้องจ้อย thank you thank you เป็นจังไดพี่น้องคือได้เบิ่งที่นี่ เพราะว่าน้องวัดไซบ่กล้าขึ้นพี่น้องเลยมีแต่ถ่ายอยู่ดุ่มเนาะบ่เห็นอีหยังพี่น้องเนาะ ขึ้นไปถ่ายอยู่เทิงลงเบิ่ง <laughs> อืม อืมขอบใจน้องฝอยทองหลาย
ว้าว
เอาให้แล้วเลยบ่นี่ฮะ เออหอบเที่ยงเนาะ เอาโรดคำมันแล้วนี่ก็ชื่อให้เลยนี่ฮะ พยานเต็มแล้วจะเอาตัวนี้ให้แล้วก็นี่หอบเที่ยงนี่
โอ้ยซ้ำนี่เฮาถ้าได้ขึ้นนี่ชื่อ
น่า
อยากโซ่เหรอ ว้าวกินน้ำกินน้ำแห้งแล้วนี่หัวไหลเลย
เบิ่งก็เบิ่งบ่ได้พี่น้องเนาะเพิ่นเฮ็ดเวียกอยู่เทิงพุ่นแหละ <laughs> เออ บ่ฮู้จักฮอดสิถ่ายให้พี่น้องเอ้ยตัว ขึ้นจำให้กล้องให้น้องหล่า
เรียนน้องจ้อย
ใหญ่ออกมาบ่เนาะ
แต่แต่ว่ามันคนออกมาพุ่น
ยันเราหักกันไปนะ
เราหักกันไปว่าขนมมาดอก
พายุก็สิมาพี่น้องเอ้ยเนาะ
คนเก่งเลย
อันนั้นที่ที่ที่เก่งกว่าที่เขาแก้ได้ แต่ว่า แต่ว่าคนละแบบเนาะว่าอะไรกันเนาะคนละอาการ ผู้นี้แบบสติเขาเต็มร้อย
แต่ว่า
แต่ว่าเลยคือ
เหลือเออเออบ่จัก
จะแม่นทำลายเม็ด
เออเดี๋ยวบ่จักก็คิดว่าเทียงไปจุด
มาแล้วเจ้าของเทียงไปให้กำลังใจอีก
ใจซื้อน้องซื้อได้กิน เอาขอบใจหมดเลย
ขอบใจอีก
ที่ผมว่าง
เออขอบใจที่จูบที่ไทย
อ้าวพี่น้องเนาะฟังเบิ่งตอนแรงเพิ่นสิ มุงแล้วบ่พี่น้องเอ้ยคันบ่มีหยังผิดพลาดเนาะ คันว่าฝนบ่ตกฟ้าบ่ฮ้องพี่น้องเอ้ย ก็คือสิแล้วเพิ่นว่ามื้อนี้ทางพ่อแก้วเพิ่นก็ว่าพี่น้องเนาะ อืม จึงกะสีน้อย พอบ่ ใส่ยังจักแผ่น ตัวสั่นยังจักแผ่นเด้ หนึ่ง สอง สามทางตัวนั้นที่เพิ่นกำลังเอาขึ้นเนาะพี่น้องเนาะ อ่า <laughs> สบายดีเด้อตุสิทธิ์เด้อ
อ่ากลับก่อนนะนี่เด้อ
เมื่อเลยบ่สิเมื่อเลย
เมื่อแล้ว
โอ้
เมื่อได้อ้ายสิเข้าสวรรค์ก่อน
โอ้โดยโดยเอาเดินทางปลอดภัย
โอเคโอเคอ่ะ
โดย เอา ลมมาแล้วลมมาแล้วคอยได้คอยได้ เอาดีๆได้ ต้องให้ถือทางอีกนี่เนาะ อ่าหัวหน้าจ้อยเว้าเลย ทางใหญ่ได้มือน้องจ้อยมือนี่
ยังไงวะนี่น่ะ
อ่าเป็นหัวหน้าได้มือนี่เนาะ ถือบ่หัวหน้า
ถึงแล้ว
เออเอาขึ้นเอาขึ้น <laughs>
พร้อมแล้วบ่
อืม เอานี่แหละพี่น้องเนาะคนกัน มองตัวนี้ก็คือสีแล้วอยู่ดอกพี่น้องรอบเที่ยงนี่เนาะ โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้กับประมาณนี้เด้อเพื่อนผมพอคลิปต่อไปพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ หากผิดพลาดประการใดก็ต้องขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเลย ผมพอคลิปหน้าพี่น้องเนาะ เดี๋ยวไปสวัสดีขอขอบคุณขอบคุณให้พี่น้อง เอฟ ซี เบิร์ทุกคนที่เข้ามาชมคลิปน้องปัจจัยในต้นจนจบ ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์ให้แน่พี่น้องเอ้ย ที่สำคัญก็เบิ่งโฆษณาน้องปัจจัยหน่อยเด้อพี่น้องเด้อสุดท้ายนี้ก็สิขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี